สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ ตื่นมาตอนเช้าก็อากาศเย็นเย็นพี่น้อง เป็นจังใดบุคือสิบ่สบายนะคะ เป็นหนาวๆร้อนๆมื้อนี้ก็มีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะสูตรคำนวณเอ่องวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ สูตรคำนวณของเซียนเก่าเอ่อเซียนเก่าเข้าประจำนี่นนทิยาบ่เคยเอามาลงช่องของเฮานะคะ เป็นงวดนี้งวดแรก แต่ว่าเพิ่นก็อยากแบ่งปันนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ขอออกชื่อออกนามใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะเอ่อนนทิยาก่อนเสียมาลงก็ให้อาจารย์เพิ่นเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่างวดต่อไปนี่เพิ่นเอามาลงชื่อลงช่องของช่องนนทิยาพารวยนี่นะคะ หรือช่องนนทิยาหาเก้าเป็นงวดนี้งวดแรก สิเข้าหรือสิหลุด ก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ ก่อนสิเข้าไปชม เลขสูตรคำนวณของเซียนเก่าเข้าประจำนี่ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยาพารวย หรือช่องนนทิยาหาเก้าเพื่อได้จะมีกำลังใจไปหาตัวเลขโชคลาภมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะคะ ของเซียนเก่าเข้าประจำนี่ งวดวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่นะคะเซียนเก่าเพิ่นให้นนทิยาย้อนหลังเบิ่งนะคะอ่าเพิ่นให้เลขวิ่ง วิ่งเจ็ดกับสามบนล่างนะคะก็มาทั้งเจ็ดทั้งสามเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นจับคู่ให้ก็จะมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าแปดสามเออบ่แม่นสามแปดสามหกสามเก้านะคะกับผลปรากฏว่าเลขก็ออกข้างบนสามเจ็ดสองข้างล่างสามแปดเนาะพี่น้องเนาะกับผลปรากฏว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่จับสามตัวให้เด้อค่ะเด้อให้แต่เลขสองตัวก็ถือว่าแม่นของเพิ่นนะคะนะคะ แต่ว่าตรงนี้มุมนี้นะคะ มุมนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์ไม่มากับบ่มีเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาศูนย์บ่มาอีหลีนะคะนะคะ ขอดีของเอ่ออาจารย์เซียนเก่าเข้าประจำนี่นะคะ สูตรคำนวณของเพิ่นเพิ่นย้อนหลังให้เบิ่งงวดหนึ่งนะคะกับแม่นอีหลีเพิ่นบอกว่าศูนย์ไม่มาก็คือบ่มานะคะ เลขวิ่งนี่ก็ให้วิ่งเจ็ดกับสามกับปรากฏว่ามาทั้งเจ็ดทั้งสามนะคะ วิ่งเจ็ดกับสามบนล่างนะคะ จับคู่ให้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามแปดสามหกสามเก้าปรากฏว่าเลขออกสามเจ็ดสองข้างล่างออกสามแปดก็เข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าปอลอไปกลับบนล่างนะคะ เนี่ยมันบ่ได้กลับนะคะ มันก็เข้าแต่ว่าขอผิดพลาดเออบ่แม่นขอผิดพลาดขอดีเพิ่นก็บอกว่าให้กันนำนะคะให้กันให้กลับนำขอดีของเพิ่นก็คือเพิ่นบอกว่าศูนย์ไม่มาก็บ่มาอีหลีนะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยาก็สิให้ไปเบิ่งงวดต่อไปเลยนะคะว่า จะเข้าหรือจะหลุด ก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะนะคะเดี๋ยวจะไปเบิ่งงวดต่อไปคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ไปชมนำกันเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวนนทิยาสิเขียนก่อนแล้วก็เว้าไปนำเรา เขียนเสร็จแล้วก็สิซูมให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สามารถแคปหน้าจอได้นะคะ เซียนเก่าเข้าประจำงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนี่นะคะ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นี่นะคะเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลน แปด กับสี่นะคะให้วิ่งแปด แปดกับสี่ นะคะเลขวิ่งเลขแปดกับสี่นะคะสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแลนมักออกกำลังกายอาจารย์ให้วิ่งแปดกับสี่บนล่างนะคะ แล้วเพิ่นจับคู่ให้ก็จะมี แปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่นะคะ นะคะ แล้วก็จะมี สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์นะคะ นะคะ ไม่มาตัวไหนที่ไม่มานะคะตัวที่บ่มาอาจารย์บอกว่าหนึ่งนะคะ ตัวที่ไม่มาคือเลขหนึ่ง งวดที่แล้วอาจารย์บอกว่าเลขศูนย์บ่มากกับบ่มากคือเพิ่นเว้าเลยนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะซูมใกล้ๆให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สามารถแคปหน้าจอได้เด้อค่ะเด้อแล้วก็สิทวนให้ฟังซ่าๆทีละขั้นตอนนะคะ เซียนเก่าเข้าประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่เนี่ยนะคะเลขวิ่งเลขแล่นสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายอาจารย์บอกว่า ให้วิ่งแปดกับสี่บนล่างนะคะเด้อ เพิ่นจับคู่ให้ก็จะมีเลขอยู่นี่หกคู่นะคะ ให้แปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่ สี่เก้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์นะคะปลอไปกลับบนล่างนะคะแล้วฟังนี่ ตัวที่ไม่มานะคะไม่มาคือเลขหนึ่งนะคะเพิ่นบอกว่าหนึ่งบ่มานะคะ นายนทิยาก็สิไปซูมเห็นงวดที่ผ่านมาให้ทำความเข้าใจกับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี อีกนะคะว่า มันใช่หรือบ่ใช่นะคะสำหรับผู้ใดเบิ่งบ่ทันเพื่อว่าจะเอาเปรียบเทียบกับของใหม่นี่นะคะอันนี้ของงวดใหม่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นเลขแปดกับสี่บนล่างจับคู่ให้ก็จะมีแปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ปลอไปกลับบนล่างนะคะเลขตัวที่ไม่มาคือเลขหนึ่งไม่มานะคะเดี๋ยวนนทิยาจะไปซุ่มให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานะคะเพื่อว่าจะประกอบกันเพื่อจะทำความเข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับ เลขสูตรคำนวณของอาจารย์เก่าเข้าประจำนะคะเซียนเก่าเข้าประจำนะคะเดี๋ยวจะไปซุ่มของเก่าให้เบิ่งแล้วก็เอาของใหม่ให้เบิ่งแล้วก็ปิดคลิปเลยนะคะ อันนี้เป็นของเก่างวดที่ผ่านมานะคะ ของเซียนเก่าเข้าประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นเลขออกกำลังกายให้วิ่งเจ็ดกับสามบนล่างนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า สามแปด สามหก สามเก้า ผลปรากฏว่าเลขก็ออกสามเจ็ดสองข้างบนนะคะ ข้างล่างก็ออกสามแปดกับปรากฏว่ากับเข่านะคะพี่น้องเข่าทั้งบนทั้งล่างเข่าเจ็ดสองกับสามแปดตัวที่ไม่มาก็คือเลขศูนย์นี่เนาะพี่น้องเนาะตัวที่ไม่มาก็คือเลขศูนย์กับบ่มาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเลขศูนย์กับบ่มาบ่มีศูนย์เลยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นบอกว่าปลอไปกลับบนล่างนะคะนะคะย้อนหลังให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานะคะ เพื่อจะทำความเข้าใจง่ายๆ เอาเปรียบเทียบกันงวดก่อนกับงวด ที่จะถึงนี่นะคะนี่ค่ะงวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกสี่คืองวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ตัวที่ไม่มาเลขศูนย์กับบ่มาอีหลีนะคะ ไม่มาคือเลขศูนย์นะคะ เลขก็ออกปรากฏว่าบ่มีศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะไปเบิ่งงวดใหม่นะคะ เปรียบเทียบกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้งวดใหม่เด้อค่ะเด้องวดใหม่ เซียนเก่าเข้าประจำนี่งวดใหม่ งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะนะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายอาจารย์ให้วิ่ง แปดกับสี่นะคะแปดกับสี่วิ่งบนล่างนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ก็จะมีหกคู่คือเก่านะคะแปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ปลอไปกลับบนล่างนะคะ ตัวที่ไม่มาก็คือเลขหนึ่งนะคะนะคะ เลขหนึ่งบ่มานะคะนะคะนนทิยากับสิซูมมันสูงๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อจดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนัก ใกล้มือแล้วก็ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่างวดนี้อาจารย์ให้เอามาลงช่องนนทิยาพารวยหรือช่องนนทิยาหาเก้าเป็นงวดนี้งวดแรก จะเข้าหรือจะหลุดเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ จะเข้าหรือจะใกล้เคียงค่อยติดตามนำกันนะคะ เพิ่นให้เอามาลงงวดแรก แต่ว่าเพิ่นบอกว่าอยู่กับเพิ่นเข้าประจำนะคะ เพิ่นอยากแบ่งปันนะคะเฮาก็ค่อยติดตามนำกันเซียนเซียนเก่าเข้าประจำงวดนี้ งวดแรกนะคะ ที่จะมาออกสื่อออกช่องของช่องนนทิยาพารวย หรือช่องนนทิยาห้าเก้าเนี่ยนะคะนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนนทิยาว่าเลขอยู่ในนี้มันก็ง่ายๆนะคะสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็วิ่งเลยค่ะ แปดกับสี่ปลอไปกลับบนเลขสองตัวกับปลอไปกลับบนล่างนะคะ เลขแปดเลขสี่นี่สามารถวิ่งได้บนล่างคือกันนะคะนะคะมันจับคู่ให้ก็จะมีแปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์นะคะ ตัวที่ไม่มาก็คือเลขหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมาท่านบอกว่าตัวที่ไม่มาก็คือเลขศูนย์ ศูนย์กับบ่มานะพี่น้องเนาะ นนทิยาว่ามันเข้าใจง่ายแล้วก็ บ่หลายโตแล้วสำหรับผู้ใดมักเลขสี่เราก็ซื้อได้แค่สามคู่เนี่ยแหละค่ะสี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์นะคะสำหรับผู้ใดมักเลขแปดก็ซื้อได้แค่แปดศูนย์ แปดห้า แปดสี่นะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็มีสองตัวนะคะวิ่งแปดกับสี่บนล่างนะคะนนทิยากะขอจบคลิปนำเสนอคลิปสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนเก่าเข้าประจำไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ